เรามองไอ้ไม่มีแท็บเว้ยเราตุ๋ยรออะไรหรือว่าอ้าวแต่มีเอ้ยมีทนายดันหลังว่ะบางทีไม่ต้องแก้ต้องอะไรเว้ยโค้ดเคิร์ดอาจจะทำงาน
คือยังไงนะ
อะไรเนี่ย
<laughs> พูดไปเรื่อยไอ้ moment เขาดีไหม
ดีเหมือนเล่นบัลเล่ต์อ่ะ
ก่อนมาไล่ตีกลับมาได้ครับสองคู่เลยนะ
ฮะ
ตึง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  มปลายมปลาย
<laughs> อะไรของมึงวะ
มปลายไงพี่ไม่เคยเต้นเหรอ
อ๋อมาไปเหรอ
As the tournament rages on, Zoe stands with
เอ้ยอะไรของมึงเลยปอ
เฮ้ยอะไรพี่
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ย
มันมันกว่า
ไอ้สายเด้งต่อเลยมีทางด้านของเดอะโมมาให้เซตอัพแบบ
ไอ้ทายวัน
เฮ้ย
นี้เอ้า
อะไรเอ้ย
ครับผม
แล้วคือถ้าเกิดเป็นมึงมึงรู้สึกตึงๆนี่มึงจะทำไง
ก็ร้องเพลงขึ้นมา
ร้องเพลง
ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง
อืม
วันนี้
มึงว่าพูดว่าอะไร
ทำอีกันวะ
ทำไมโค้ชพูดแรงจัง
พวกนายทำอะไรกันน่ะ
เออ
ระวังตรงกลางแล้วก็ <laughs> ไอ้ มึงทำประมาณนี้พี่